สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้มาเดินสวนน้องสาวครับ ที่เดินได้เพราะว่า ตัดหญ้าแล้วครับ ถ้าไม่ตัดหญ้านี้ก็ อันตรายครับงูเยอะ โดย หลังบ้านก็บอกมีทั้งงูจงอางมีทั้งงูเห่า น่ากลัว เขาเคยเห็นแต่เรายังไม่เคยเห็นครับ ทางด้านหลัง เขาเป็นป่ากล้วยครับ ปลูกกล้วยน้ำว้า ร่วมสามสิบไร่ แล้วก็มีสละมีหลายผลไม้หลายอย่าง คนจันทร์มาซื้อที่ไว้นะครับ บรรยากาศ นั้นจะตัดหญ้าแล้วก็น่าเดินหน่อยนะครับ ต้นนี้สมบูรณ์ ปีนี้ ผลดีครับ แตกยอดดีทุกต้นเลยครับ น้องสาว ดีทุกต้น ดู ทุกทีถ้าใบขนาดนี้นะฮะ แมลง ปีกแข็งตัวดำๆกลมๆเล็กๆครับกินยอดปีนี้ไม่มีครับ เฮ้ยลืมไปห้ามพูดถึงมัน เดี๋ยวมันมา ดูสวยงามมาก แตกยอดสวยๆครับปีนี้ หมอนทอง น้องสาวเน้นหมอนทองครับ แล้วเริ่มจะมี นกหยิบ มาแทรกแซง สวยงามจริงนะแตกยอดปีนี้ครับ ใบสวยมาก แล้วใบไม่มีเสียเลย ให้ปุ๋ยทางดินเท่านั้นนะครับไม่เคยให้ปุ๋ยทางใบไม่เคย ฉีดยาฆ่าแมลง ปีนี้เข้ามากับคำว่าใช่เลยครับ ท้องฟ้าสูงแล้วครับฟ้าสูงแล้ว แดดแรงแล้วนะครับ นี่ขนาด เจ็ดโมงเช้านะครับเจ็ดโมงกว่าๆแดดอย่างแรง บรรยากาศโดยรวม หลังจากการตัดหญ้า เหลืออยู่ด้านหลังหน่อยหนึ่งครับ ยุงก็เยอะครับยุง ยุงเยอะ สวยงาม นกหยิบครับ นกหยิบ เริ่ม แทรกแซง หมอนทองนะครับ สวยงามครับ แต่งจะสวยทุกต้นเลย ดูต้นนี้ หมอนทองต้นนี้ เฮ้ยอันนี้โดนแมลงลงนะครับ ยอดด้วนๆหรือว่าเป็นเพี้ยไฟ แต่นี่ ปลูกนกหยิบ ไล่เรียบร้อยนะครับ คุณไม่ตุยไม่โตก็ เสร็จนกหยิบ นกนกหยิบค่อนข้างทนนะครับ ค่อนข้างทน นี่ก็นกหยิบ หมอนทองไม่ work นะครับ หมอนทองไม่ work เอานกหยิบมา เอานกหยิบมาเสริมทับ ดูเป็นสวนแล้วครับดูเป็นสวนทุเรียนขึ้นมาเยอะแล้วครับ โอ้สวยงามมาก เดี๋ยวพาเลยมาดู ทุเรียนหมอนทองเพาะด้วยเมล็ดนะครับ สวยงาม แดดแรงครับแดดแรง ด้านหลังนี่ยัง ตัดหญ้าไม่เสร็จนะครับ ไม่เดินนะครับ บรรยากาศ เป็นการบันทึกไว้ครับบันทึก ความเปลี่ยนแปลง ของสรรพสิ่ง โดยเฉพาะทุเรียนที่เราปลูกไว้ ว่าเจริญเติบโตเป็นอย่างไร สวยงาม นกหยิบกับหมอนทอง มาแล้ว คนสวน คนสวนมาแล้ว โอเคครับผม คลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ